สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องครับอีหยังก็รถแห่สิไปไสก็รถแห่
สวัสดีครับฮะ
เอาบ่ได้ไปรถแห่นำเพิ่นติ
บ่ครับ
เต้อยู่นำกันในเฮาซั่นน่ะบ่ไปดอกให้เพิ่นไปซะรถแห่มีงานด่วนว่าติ
แม่น
รถแห่มีงานด่วนไปแล้ว
งานด่วน
จะออกไปแล้วรอตอนนี้รอใครรอมือกลอง
อันนี้มือตาบ่ขึ้นได้นอนนิดเดียวนี่แสบตาส่งบ่ไหวดอก
เต้ คือมันนอนหลายๆแน่ซั่น
มันนอนบ่หลับ
บ่าวเอกรัตนะ
มาฮอดก็มันผิดเวลานอนแล้วแหม
เต้
มันก็เลยบ่หลับเลยว่าติ
โอ
เจ้าหลับอยู่ติ้
รับจักหน่อยหนึงอยู่
หน่อยหนึงก็พอได้ตื่นตื่นขึ้นมามัน
รับจักหน่อยหนึงรับตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนฮอดบ่ายสอง
น้อยบ้านเจ้าติเลย
<laughs> ไปไปเบิ่งกันรถแห่นะเพิ่นก่อนเพิ่นก็ว่าสิออกเดินทางแล้วรถแห่จะได้ไปเบิ่งกันนะเอ้าพระอาทิตย์บ่ได้ไปบ่ครับเนี่ยพระพญาว่าบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปบ่ได้
โอ้อยู่นำกันซะนะ
เอออยู่นำกันนี่ล่ะเฮาไปหาหาหนูไป
เอออยู่นำกันอยู่นำกัน อันนี้คือสิไปตรงนี้เนาะ
แม่นแต่งตัวสวยๆมัน
จัดเต็มบัดนี่คือสิบ่พลาดดอกจัดเต็มบัดนี่
แม่นใส่แว่น
นักร้องสาวเสียงเสียบหูเอาบ่แม่นตัวนี้ <laughs> คนละคนบ่
ใส่แว่นตาใหญ่กว่าตาเจ้าของพร้อมมื้อนี้
โอ
นี่แหม
้
เป็นประเด็นนี่หลี
ใส่แว่นตาใหญ่กว่าตา
อยากถามแม่
จ้า
แว่นตาวันไหนหน่อยก็ตา
แว่นตามีอยู่อันน้อยๆตะกี้น้อยๆเนาะกลมๆน้อยๆไหมเป็นน้ำบักสร้างเด้อมีอยู่น้ำบักสร้างมีอยู่
มีมันบอก
อ่าๆจ้า
ต้องไปหาเบิ่ง บอกเคยเห็นตะเกียงคือกันเราบอกว่าใส่แว่นตาใหญ่กว่าตาปกติแล้วแว่นตามันก็ต้องใหญ่กว่าตาแม่นบ่ยังว่าสิใส่แม่นบ่
อ่า อ๋อ โอ้ลำบ่ได้ล่ะบ่เอ้าเอาบ่ดูลำบ่ได้ล่ะบ่น่ะรถแน่รถแน่ลำบ่ได้ลำพื้นบ้านลำอีสานพื้นบ้านตันแต่ละลันแต่ละแลนแต่ละลันเต้นแต่ละแลน
หมอลำคือกัน
ลำพื้นบ้านศิลปะพื้นบ้านอีสานเนี่ยเป็นศิลปะพื้นบ้านของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องลำผู้ไทยลำตังหวายลำอิหยังก็ส่วนมากสิมาทางลาวหลายเด้ลำผู้ไทยโอ้ลำตังหวายลำสารวันลำหยังสิม่วนเด้ทางนั้นเปิดฟังม่วนคือหยังนี่
ลำแพนถิ่นกำเนิดเกิดอยู่
ลำแพน
แม่น
เกิดจากไส
จากลาว
ลำแพนเด้ถิ่นกำเนิดเกิดมาจากลาวเบิดอีหยังก็ออกมาจากลาวเบิดเด้เดี๋ยวนี้
อันนี้ถ้าเป็นงงบ่รู้จักว่าเกิดมาจากไส
เออเพราะว่าบ่ทันฮู้ว่าเพิ่นบ่ทันได้เกิดเพิ่นเกิดบ่ทัน
ลำแพนเกิดมาจาก
เออ มันจะได้คือยืนรับซั่นบ่
มันเป็นลำแพนลำแพนไทยเฮาก็เลยว่าปรับเป็นลำแพน
ก่อนสิมาเป็นลำเพิ่นลำแพนอิหยังนี่เนาะตะเกียบเป็นลำแพนแม่นบ่
บ่ลำเพื่อนอยู่ไทยอยู่
อ๋อลำเพิ่นอยู่ไส
แต่ลำแพนมาจากมาจากลาว
มันเป็นแบบ
อ๋อ
อธิบายเบิ่งลำแพน
ทำนองบ่คือกันทำนองบ่คือกัน
นานางเอ้ยนี่แหม
เนี่ยลำแพนไหมแน่น้องอันนี้บ่แต่ก็ลำเพิ่นมันสิ
มาหมอทำมาถึงแล้ว
อ่า
แซวแซ
ลำเพิ่นได้บ่นี่
ว โอ้ยเด็กนางแทงกันมาใช้จนได้ยัง
นั่นเห็นบ่ นั่นเห็นบ่เห็นบ่
เอ้ย
โต๊ะโต๊ะ
นี่คือลำเพิ่น
นี่ลำเพิ่นเจ้าฮู้จักบ่ลำเพิ่นลำแพนมันต่างกันหม้องไหนพระเอกเข็มเอาลองมองดูลำแพนมันมาจากไหน
โอ้ยโดนา งนอนาง
โอ้ย
อันนี้เขาเขาเราน้ำเลี้ยงกล้วย
อ๋อน้องน้ำเลี้ยงควายสมัยตะกี้นักน้อยเลี้ยงควายเนี่ยบ่
โอ้ย
อ๋อ
คุยแห้งเด้อ
ลำแพน
บัดนี้ลำเพิ่น
โอ้ยนอนางนอนางพอถึงว่าน้องอะดอกกีดอกก่อนไทย
อันนี้ลำหยังนี่ ลำหยังนี่
ลำแพน
ลำเพี้ยน
ถึงว่าน้องกีดอกก่อนไทยไม่ต้องใจว่าได้ต้อมหน้าตามอง
ลำเพิ่นได้บัดนี้
โอ้ยดอดองวันนี้แล้วทำบุญตักบาตรโอ้โหยะไปดอกสบายอารมณ์ทางาน
โอ้ยงานเดียวกันด้วย
โอ้เสียงมันใหญ่กว่ากันซื่อๆโอ้ย
โอ้ยมันเอฟกับจีแค่นั้นเอง
อ๋อเสียงบ่คือกันเสียงมันใหญ่ซื่อดอกเว้ย
ลำลำเพื่อนมันสิไปอยู่จี
ครับ
แต่ว่าลำแพนมันอยู่เอฟ
อ๋อ
ไปลำอาจารย์ครูบา
พระรามอาจารย์ลำเพิ่น
ทำนองล่ำแต่ละแต่ละทำนองล่ำมันถือคีย์บอร์ดเดียวกัน
โอ้เอาแล้วรถแห่เอาแล้ว พระเอกเข็มก็สิได้ไปขึ้นรถแห่ อันนางเอกลุงนภาก็สิได้ไปขึ้นรถแห่ พออาทิตย์กับจ่าร้อยสิมาหาใส่บ่วงหนู
ใส่หนู
ไปยังหรอ
สิไปใส่บ่วงหนูกับพออาทิตย์บ่เจ้าไปรถ รถแห่น่ะ
เพื่อนเจ้า เราจะยืนไกลกันยืนไกลมันเราเพื่อนรถ
เออเสียงเลยบ่ ผู้ใดยืนไกลผู้นั้นเสีย
มันอย่างน้อคือบ่ลงปูปังบ่ลงปังแต่ต้องผลน้อ เอาสรุปแล้วลำเพิ่นกับลำเพี้ยนนี่บ่คือกันเพิ่นว่า เออนี่เห็นบ่บ่คือกันแน่นั่นกันลำเพิ่นกับลำเพี้ยนน่ะของแท้นั่น
เออแต่ การ ผู้เป็นฟังเป็น
อ่า
จังหัวบ่คือ
บ่ลำเพิ่นกับลำเพี้ยนบ่คือกันนั่นลำเพิ่นนั่นลำเพิ่นนั่นลำเพี้ยน นั่น
คันผู้เพิ่นฟังเป็นผู้เพิ่นร้องเป็นผู้เพิ่นรำเป็น
อ่า บ่
จังหัวบ่คือกัน
อ๋อ
คันคือได้เฮาเจ้าข่อยฟังบ่ลำ
นี่นี่
อันเดียวกันเบิด
นี่ลำเพิ่นนี่ลำเพิ่นลำเพิ่น ลำเพิ่น โอ้ยเอาก็บ่อ้อยล่ะ เขาให้เจ้าอ้อยได้มั้ง
วัดมาคือขาดเออ
เจ้าว่าผู้ใดตีกลองเจ้าว่าผู้ใดตีกลอง <laughs> ผู้ใดก็ตีกลอง
บอสโจ
<laughs>
จังหวะบ่นำจังหวะนำก้นมือ
เออเออแต่ว่าเรากวนมัว
อ๋อนอนไปขวาดิครับ
เออ เอาว่าจะไหน
สวัสดีครับเสียครับ
เออเสียขาดอ่ะ
บ่ทันได้นอน
เสีย
ไปน้ำรถแห่เบอร์เล่นมานี่
อยู่ แม่น
เสียขาดสิครับว่าสวัสดีครับเสียขาดครับคือว่าซั่น
อยู่หน้าวะ
ใครละเปลี่ยนผมใหม่ละเขาสิยิงบ่ผิดตัวแล้วบัดนี้ ยานำกันเขายิงผิดตัวได้นี่
เฮ้ยมันคืออาจารย์ลอยล่ะก็เลยตัด
เออเนาะว่าสิว่า
เออ
กูเลยไป
ว่าสิว่าอยู่แม่เขาเป็นพี่น้องกันบ่
แฝดแฝด แฝดคนละฝา
ย่างไปตะวันแดงนะสวัสดีครับอาจารย์ลอยของอากาศบ้าน
โอ้ สิว่าอีหลีเนาะ
ทีมงานกาดเนาะ สวัสดีครับจันหลอย
อืม
ที่
เจ็ดtwo
อายุห่างกันบ่นี่
ห้อยห่างกันหลายเติบอยู่แล้ว
โอ้ยว่าอยู่
ตอนนี้อาจารย์ทินกำลังจะตีกลองให้นะครับผม
รอบนึงหมดแล้ว รอบนึงหมดแล้ว
เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับผม
ผู้ใดตีกลองก็
โอ้ หักแท้
จันสุทินเถอะ
Six two two two.
กำลังสิออก กำลังจะออกไป โกสุมมาสั่นเพราะได้ยินว่าไปโกสุมมาสั่นว่า ไปไปลองจักเพลงนะไป
เล่ากับมีเงินเหนือนี่เล่า
แม่น
เล่ากันว่า
คันมาคันแม่นได้ อันนั้นตอนนี้คุยกับเสียมาเดียวอยู่พี่น้องครับว่าคันแม่นได้สักคันเนาะไปไว้ทั้งทั้งสปปลาวพี่น้องทั้งลาวเนาะ คัน ไปอันขยายสาขาอยู่พุ่นเนาะแต่ว่าเราต้องได้เปลี่ยนพวงมาลัยได้กันไปพุ่น
เขาฟังคือเฮาบ่ล่ะ
คือกันเบ็ดหนักๆนี่ล่ะ เติมเติมมือกันนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็ ประมาณว่าแนวดนตรีก็สิอาจอาจอาจสิ แต่วัยรุ่นน่ะวัยรุ่นน่ะแบบวัยรุ่นไหม แบบวัยรุ่นน่ะเขาเจ้ามาคือกันเด้ เทียดเขียดทั้งบ้านที่จัดร้อยไปนั่นโอ้เขาท่าเลย นะครับเว้าถึงว่านะครับโซเลกันอยู่ว่าหันนะครับตอนเมกเสียงนะครับคันแม่นใดจะขั้นเนาะเอาไปทั้ง พี่น้องทั้งสปปลาวทั้งบ้านจัดร้อยนะครับพี่น้องคือสิคักนะครับแล้วก็ใส่ ใส่พวงมาลัยข้างซ้ายแล้วก็ไปจดทะเบียนให้มันถูกต้องตามทางบ้านเพิ่นนะครับคือสิเข้าท่าเลยพี่น้องครับเนี่ย นะครับคิดว่าซื่อๆดอกว่าแต่ว่าคือสิบ่มีเงินดอกนะครับ มันก็ต้องลงทุนหลายนะครับซื้อรถแบบรถแห่สำเร็จรูปไปเพิ่นสิให้ข้ามบ่ก็บ่ทันฮู้คือกันพี่น้องครับ พอไปฮอดพุ่นก็ก็ต้องได้ไปเปลี่ยนใหม่หรือว่ารื้อไปหรือจังไดครับ นะครับ เพิ่นก็บ่ทันมีผู้ใดเอาไปนะครับพี่น้อง โอ้เมกเสียงไปสองเพลง เมกไปสองผลงานเพลง คนเลี้ยงสร้างกำลังจวดจาดอยู่เทิงหมดพี่น้องเอ้า ในยินเพิ่นว่านัดกันประมาณหกโมงแลงนี่ล่ะเพิ่นสิออกไปทางโกสุมนะครับรับงานด่วนมื้อนี้นะครับจักงานหยังบุ นะครับอ่ะกับผู้ไปก็ไปผู้อยู่ก็อยู่ซะละ
อร่อยมากเลย
ผู้อยู่นี่ก็บ่ได้ไปก็หลายคนอยู่ โอ้สังกะสีมาจนสะเทือนไหม เอาเสียงพระเอกเข็มไปลองจักเพลงแน่เนี่ยนั่นน่ะ นักร้องรถแห่มาแล้วชมพู่ ชมพู่ปะทะพระเอกเข็มอืม
ท่าวิเศษ
ปะทะอยู่ทั้งรถแห่นี่แหละ สิบเริ่มเติมตั้มกันรถ มาแล้วมาแล้ว นักร้องสาวรถแห่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสด
อ่า
ี
เอาเออเอา เออเอา
เพื่อนก็เรียนเต็มไว้มาขึ้นจัดเต็มนะ
เล่น เล่นละเตียจัดเต็มละเตีย มาแล้วมาแล้ว อ่านักร้องสาวประจำรถแห่นะครับราชินีสาวรถแห่ อืม ราชินีสาวน้อยราชินีสาวน้อยรถแห่ อ๋อ
เราไปว่าประมาณ
เอ้ารถผู้ใดฮอนตามาบัดนี้ รถผู้ใดฮอนตามา รับเพิ่นสองไหม รถอีหยังตัวนี้ รถสังกะสีป่ะ
ฉาก
อ๋อรถฉาก รถสาก
สาก
รถโคกเนี่ย
รถฉากมันเป็นรถฉาก
เด้อ หาใส่บ่วงหนูว่าสันพ่ออาทิตย์มาส่วนไปใส่บ่วงหนู เอาบ่ได้ไปน้ำเขาดอกไปหาใส่บ่วงหนูว่าสันพ่ออาทิตย์ว่า
กำลังสิออกกันบ่เนี่ย
เออกำลังสิไปกำลังสิไปเอาไปไปไป
ไปบ้านไกลบ่อ้าย
นักร้องมันก็ใส่บ่ได้ใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะเล่นแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเอง
ครับ แล้วก็มันสามารถอ่านเอาได้นำ
แล้วแต่สิอ่านบ่อ่านก็คันเพลงไหนแม่นเขาก็บ่ต้องอ่าน เอาแบบฟินฟินล้วนๆนะแม่นละเจ้ามีแต่อ่านอย่างเดียวเนาะข่อยบ่เกี่ยวเด้อก็อ่านแม่โอ้ย
ว่าจะได้แปดปี
<laughs> เอาไปไปสิไปใส่บ่วงหนูกับพ่ออาทิตย์หรอก สิไปใส่บ่วงหนูกับพ่ออาทิตย์หรอกไปโลดไปติบมันหมานเด้อมันหมานเด้อ
อ้อย บ่เกี่ยวเด้อ
เออ
ว่าเคยเป็น
อ่านเอาอ่านเอา เอาโอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับผมนะครับสวัสดียามมื้อแลงนะพี่น้องนะครับผมเนาะสบายดียามมื้อแลงพี่น้องเด้อนะครับไปพออาทิตย์เอาไปหาใส่บ่วงหนูบัดนี้ <laughs>